บันทึกลับโกดัง13คุณเชื่อหรือไม่ว่าจระเข้ที่กินคนมากที่สุดในโลกมีชื่อว่ากุสตาฟ กุสตาฟเป็นจระเข้แม่น้ำไนล์ที่มีความยาวกว่า 20 ฟุตและหนักถึง 2,000 ปอนด์ในปีคริสตศักราช 2004 นับเป็นจระเข้ที่ได้รับการยืนยันว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยพบเห็นในทวีปแอฟริกา ประมาณว่ากุสตาฟมีอายุถึงกว่า 60 ปีแล้ว กุสตาฟมีชื่อเสียงขึ้นมาจากการเป็นจระเข้ที่สังหารและกินคนเป็นอาหาร เชื่อว่ากุสตาฟฆ่าและกินคนไปแล้วกว่า 300 คนในรอบ 20 ปีที่ผ่านมา นับเป็นสถิติจระเข้กินคนที่มากที่สุด กุสตาฟอาศัยอยู่ในแม่น้ำรูซิซี ทางเหนือของทะเลสาบแทนแกนยิกา ในประเทศบุรุนดี นอกจากนี้แล้ว กุสตาฟยังมีพฤติกรรมที่แปลกไปจากจระเข้ตัวอื่นๆ นั่นก็คือเมื่อฆ่าคนได้แล้ว ในบางครั้งจะไม่กิน แต่จะทิ้งซากไว้อย่างนั้นเฉยๆบนฝั่ง แต่อย่างไรก็ตาม นับตั้งแต่เหตุการณ์นั้นก็ไม่มีใครเห็นกุสตาฟอีกเลย ทุกคนเชื่อกันว่ามันได้ไปหากินในแม่น้ำของป่าลึก เพื่อหนีการตามล่าของพวกนักล่าสัตว์และพวกทหาร ปัจจุบันยังเชื่อกันอีกว่ากุสตาฟยังมีชีวิตอยู่และมีอายุมากราวๆประมาณ 70-100 ปี และนี่คือบันทึกลับโกดัง13